เขามีจุดประสงค์
อะไรอะลูกนะ
เข้ามาเขามีจุดประสงค์
กินเป็นเหรอ เผ็ดแล้วไหมอ่ะ
เออเขยาวแล้ว
เรียว น้องเก็บไม่ได้
เอาลูกเอาเนี่ยฮะนี่ ลูกเอาเนี่ย กินช็อกโกแลตก่อน นะ
ได้แล้วสองอันเอามาเลย
นี่อันนี้ก็อร่อยเนี่ยลูก เออ
ร้อยเออนั่นวันนั้นไม่ฉีกกินนี่เบอร์
เนี่ย
เอ็มเอ็นเอ็มนี่
กินไหมลูกเนี่ยไอ้เม็ดเป็นเป็นสีสีอย่างเงี้ยอันนี้มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในอันนั้นเป็นไม่ใช่อย่างนี้อันนั้นหลอกเด็กขายอันนั้น
กินแบบไหน อ๋อ พอสองอันพอ
อ๋อนี่คาร่าเราจะกินยี่ห้อนี้เฮอร์ชี่ เพราะว่าอันนี้
เอาไหมช็อกโกแลตเนาะ
อันนี้สไนเกอร์ไม่อร่อย
ถ้าเอาก็เปลี่ยนอันนึง
เอาไหมเนี่ยเนี่ยโลกโลกนี้เฮอร์ชี่เนี่ยอยู่ข้างบนนี่ เออไม่จะเอาอันนี้
เอาไวน์อันนึง
อันนั้นเอาลูกต้องเอาไว้อันหนึ่งเอาอันไหน
เอา เอาสองอันพอ เอออันนั้นไวน์
อ๋อเอาอันนี้ใช่ไหมเราเอาอันเนี้ยอันไหนสีขาวหรือสีนี้ สีไหน สีนี้สีนี้ สีนี้ไหมลูก เออ
เอาเอาไปใส่ อันโน้นกัน อ่าสองอันพอโอเคไป
เอาอะไร
ซื้ออะไร
เอาอะไรไหมครับ
ซื้อซื้อลงมาได้บ้าง กินเอาเลยนะ